กราบสวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs> น้องเอลีน่าสวัสดีค่ะยังลูก <laughs> มื้อนี้สาวแหล่ สิเฮ็ดอาหารว่างสุดแซ่บให้พี่น้องจ้านั่นก็คือ ข้าวเหนียวมะม่วงเพราะว่าน้องเนยก็อยากกินเนาะสาวแหล่ก็อยากกินคือกันจ้าให้พี่น้องจ้าแต่ว่าตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อให้พี่น้อง <laughs> ว่าแต่สิเฮ็ดเทื่อนี้เทื่อแรกจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นี่น้ำนี่น้ำ รถพังละรถตายพอดี โอ้ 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 เราต้องเอาลงวางเบาๆนะคะ เพราะว่า ว้าว
ตอนนี้อาหารว่างของสาวแหล่ก็เสร็จแล้วจ้า ข้าวเหนียวมะม่วง น้องเอลีน่าชิมก่อน น้ำซอสข้าวเหนียวมะม่วงสาวแหล่บ่ได้เฮ็ดเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าสาวแหล่ลืมซื้อแป้ง น้องเอลีน่าแม่แม่ น้องเนย ชิมสิแซ่บไหม น้องเอลิน่านั่งลงลูก มากินข้าวเหนียวมะม่วงน้ำกันเด้อจ้าท่านพี่น้องจ้า ชิบ เอ้า
อือหือ
อ่ะลูกอ่ะ อ้ำ
อือหือ
สาวแหล่มัดผมให้ลูกแล้วจ้ะแต่ว่าน้องเอลิน่าดึงออกจ้ะกับกิ๊บ
อร่อยมากเลยจ้า
เดี๋ยวมัมป้อนลูกไม่เอาค่ะ มะม่วงโอเคนี่ไงคะมะม่วงนี่ไงคะ อ่ะลูกอ่ะ อ้ำ อร่อยไหมน้องเนย
อร่อยจ้า
จ้า ชึบ ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝาก FC ทุกๆท่านกดแชร์กดไลค์เอาตะไคร้มาปักให้สาวแหล่และลูกๆได้ด้วยจ้ะ เพื่อสาวแหล่สิได้มีแห้งเลี้ยงลูกต่อไปมีแห้งสู่ชีวิตต่อไปในภายข้างหน้าจ้ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ น้องเอน่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย